ไม่ได้มรดกอะไรสักบาทเลยแถมมีหนี้ต้อง18 ล้าน
พ่อจะสอนให้รักคนในครอบครัวให้มาก
ไม่ใช่คนทุกคนบนโลกจะร้ายกับมึงหรอก มันยังเหลือคนที่รักมึง
เมื่อคนที่เรารักจากไปครับการจัดการเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วหลายคนเนี่ยน่าจะนึกถึงเป็นเรื่องแรกๆก็คือเรื่องของการเงินครับการจัดการการเงินเนี่ยมันมีหลายแง่มุมครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหนี้สินรวมถึงภาระต่างๆที่เรามีครับวันนี้ก็เลยจะมาชวนพี่ท่านหนึ่งคุยฮะเป็นพี่ที่สนิทคุ้นเคยกันมากๆครับก็คือพี่หนุ่มหรือว่าโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์ครับ สิ่งที่อยากไปชวนพี่หนุ่มคุยด้วยกันก็แน่นอนโดยทั่วไปเราก็จะคุยกับพี่หนุ่มเรื่องของการเงินการจัดการการเงินวางแผนการเงินเกษียณแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ค่อยได้คุยกับพี่หนุ่มก็คือการจัดการการเงินหลังจากที่จากไปพี่หนุ่มเคยมีพูดคุยถึงเรื่องนี้ไว้ครับในทอล์กโชว์ Money Coach on Stage หลายครั้งครับแต่ว่าด้วยความรู้จักกับพี่หนุ่มส่วนตัวเองแล้วกันครับก็มีเรื่องของคุณพ่อพี่หนุ่มที่เราพอจะได้ยินได้ฟังมาบ้างวันนี้ก็เลยจะไปชวนพี่หนุ่มขยายความในแง่มุมต่างๆที่นอกเหนือจากเรื่องเงินด้วย
ตรงไหนอะ ได้งั้นเรารถตู้ไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพี่แต๊กแต๊กเรานี่
พี่ว่ามันคือจุดจบ เนอะ จริงๆแล้วคนเราตายมันก็คงจะจบหมดแล้วอะทุกเรื่องใช่ป่ะ แต่ว่าพอเรามานั่งคิดถึงความตายจริงๆสิ่งที่น่ากลัวคือ สิ่งที่เราทิ้งไว้หลังความตายเราเนี่ยแหละใช่ไหมเพราะว่าพี่ว่าคนตายมันไม่มีทางหรอกที่มันจะแบบฮะอีก3วันจะกลับมาที่งานศพตัวเอง <laughs> อีก49วันจะไม่มีพี่เชื่อว่าแม่งคือจบคือจบใช่ป่ะแล้วเราก็จะไม่ได้รับรู้อะไรเลยอะเนอะแต่ว่าถ้าพูดถึงความตายจริงๆอ่ะพี่จะนึกถึงของที่มันคู่กันก็คือ เราทิ้งอะไรไว้บ้างวะ พี่มีความเชื่อว่าคนเราควรเตรียมตัวตายเนอะคนเราแม่งตายกันอยู่3แบบแบบแรกมันก็คืออายุไข ใช่ไหมถ้าพูดถึงอายุไขน้องๆที่เขาอายุน้อยๆเขาก็คงไม่คิดถึงอายุไขกันนะเนาะเขาไม่กลัว โรคร้ายแรง ก็ ถ้าไม่ข้าม35 40มาก็อาจจะไม่กลัวใช่ไหม อีกอย่างนึงคืออุบัติเหตุน้องๆก็อาจจะจากไปด้วยอุบัติเหตุได้นะครับซึ่งในวัยของพี่เนี่ยเลข5นี่คือ โอ้โหกูได้ทุกอันเลย <laughs> เรามีสิทธิ์ได้ทุกตัวนะเพราะฉะนั้นคิดไว้เสมอและพี่เชื่อว่าถ้าสังเกตจากตัวเองพี่คิดเรื่องนี้เยอะขึ้นตอนที่มีครอบครัว แล้วก็คิดหนักขึ้นมากๆตอนมีลูก มีกิจกรรมหนึ่งที่พี่ทำมานะ ตั้งแต่ปี 2007 2008 นี่แหละพี่ก็ทำมาเรื่อยๆก็คือในทุกวันเกิดของพี่เนี่ย คืนวันเกิดเนี่ยหลังจากเลี้ยงสังสรรค์ตัดเค้กอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองเอากระดาษเอาดินสอมาแล้วก็ ตั้งคำถามว่า ถ้าพรุ่งนี้เราไม่อยู่ เนอะเราอยากจะฝากอะไรถึงคนข้างหลังบ้างเนี่ยก็คือ เขียนเป็นเหมือนจดหมายถึงครอบครัว เนอะเพราะว่า เรากลัวว่าเดี๋ยวมันปุบปับหรืออะไรต่างๆนะเราก็เขียนว่า เราจะเขียนอะไรได้บ้างเช่นเราจะฝาก แม่เราไว้ให้แฟนเรานะว่าช่วยดูหน่อยอะไรเงี้ยฝากถึงลูกๆฝากถึงอะไรอย่างเงี้ย พอเขียนเสร็จ โอ้โห กูว่ากูอย่าตายเลยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยทำไมของฝากกูเยอะวะของฝากกูเยอะไปคือกูต้องอยู่กูไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะก็มีความรู้สึกว่า เอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ต่อเพื่อจะทำอะไรบางอย่างก่อนดีกว่าแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เขียนมาทุกๆปีอะนะแล้วก็เมื่อประมาณสัก 8-9 ปีที่แล้วเนี่ยแหละที่เพิ่งหยุดเขียนเพราะมีความรู้สึกว่า ความกังวลใจอะไรหลายๆอย่างมันเบาลงไปนะ ทรัพย์สินที่มันมีอยู่เนี่ย เนอะมันก็อาจจะไม่ได้แบบอุ้ยมั่งคั่งร่ำรวยอะไรแต่ก็คือเรียกว่าคนข้างหลังก็คงจะได้ใช้แล้วก็ ต่อยอดชีวิตไปได้อะไรเงี้ยแม้ว่าวันนั้นจะโชคร้ายไม่มีเราอยู่อะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงความกังวลเมื่อกี้กลับมาเรื่องการเงินเป็นหลักไหมครับหรือว่าจริงๆมันมีก้อนอื่นด้วยที่ไม่ใช่เรื่องเงิน
ถ้าเป็น เรื่อง เบสิกพื้นฐานจริงๆเนี่ยพี่มองเรื่องชีวิตความเป็นอยู่คนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินมันคือเครื่องสนับสนุนชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมาอันดับหนึ่งในมุมของพี่ ส่วนมุมที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการถ่ายทอดความคิดวิธีคิดนะไม่ว่าจะกับคู่ชีวิตหรือกับลูก ใช่ไหม ว่าคนเราเลี้ยงดูให้คนคนหนึ่งโตขึ้นมาโดยที่เตรียมเงินไว้ให้เขาเนอะ50 ล้าน100 ล้านมันไม่พอหรอกเนอะบางทีมันอาจจะไม่ต้องถึง50 ล้าน100 ล้านหรอก ถ้าเกิดว่าเราเติมเรื่องของวิธีคิดเนอะวิธีการใช้ชีวิต หลักคิดที่ถูกต้องคุณอาจจะไม่ต้องให้เขาถึงขนาดนั้นก็ได้แค่จะมีทุนการศึกษาให้เขาสักก้อนหนึ่งแล้วเขาให้เขาเรียนจบในแบบที่เขาจะหาเลี้ยงตัวเองได้ แล้วเขาก็มีวิธีคิดที่ถูกต้องที่ จะดูแลตัวเอง พี่เป็นห่วงว่าตัวเองจะไม่ได้มีเวลาเล่าหลายๆเรื่อง ว่าเรื่องนี้นะลูกต้องตัดสินใจยังไง เรื่องแบบนี้พ่อเคยเจอ ในอดีตเรื่องแบบนี้พ่อเคยผิดพลาดนะแล้วก็ อยากจะสอนเขาว่าเอ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันผิดพลาดทุกอย่างมันแก้ได้วิธีการป้องกันคือก่อนจะทำอะไรก็คิดถึงผลที่ตามมา ซึ่งเมื่อเทียบกับการหาเงินเพื่อที่จะให้กับครอบครัวเนี่ยมีไว้ใช้ตอนที่เราตายเนี่ยพี่ว่าอันหลังมันยากกว่าอีก มันคือถ่ายทอดของที่อยู่ในหัวเราเป็นมุมความคิดซึ่งมันจะต้องมีเวลา มีอีเวนต์บางอย่างร่วมกันมันเหมือนเวลาเราจะจับคนคนนึงมาสอนวิธีคิดเรื่องนี้มึงต้องคิดอย่างนั้นอย่างนี้เงี้ยมันนึกภาพไม่ออก แต่ว่า มันเป็นจังหวะของลูกที่เขาไปเจอประสบการณ์นี้พอดี นั่นคือจังหวะที่สวยงามมากเนอะที่เราจะใส่ ใช่ไหมเวลาลูกเรียนปุ๊บ ลูกเครียดนะว่าจะทำมันได้ไม่ดี เราก็คุยกับเขาได้ว่าจริงๆคนเรามันคือทำให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้มาเสียใจว่าเราไม่ได้เต็มที่กับมัน แต่ว่าสุดท้ายผลจะเป็นยังไงเราก็ต้องยอมรับแพ้คนอื่นก็ต้องยอมรับว่าแพ้ เรื่องเงินพี่คิดว่ามันก็คือคงต้องเตรียมและก็สะสมไปนั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุณเตรียมเงินหรือสะสมเงินได้ไม่พร้อมไม่พอ อย่าให้เวลาที่เราอยู่กับคนในครอบครัวเนี่ยมันเสียโอกาสในการที่เราจะพูดคุยบอกเล่า เรื่องราวที่มันจะเป็นประโยชน์เนาะหรือฟูมฟักความคิดของคนที่เราเป็นห่วงเป็นใยให้เขาเติบโตขึ้นมาว่าในวันที่เราไม่อยู่เขาจะอยู่ได้ พี่ว่าอันนี้สำคัญ ถ้าใครรู้เรื่องของพี่ก็คือปี 2540 ที่บ้านพี่ล้มละลาย เพราะฉะนั้นตั้งแต่วินาทีที่พ่อ เนาะ ล้มละลายในปี 2540 แล้วก็จากไปในปี 2554 14 ปีนั้นน่ะพ่อพี่ไม่มีตังค์ มีแต่หนี้ที่ส่งมอบให้ ถูกไหม แต่พี่มาสังเกตมุมหนึ่งที่พี่สัมผัสได้ก็คือว่าป๊าเนี่ยมีลูกชายอยู่4 คน นะพี่เป็นคนโตและพี่เป็นคนที่ ถูกเรียกไปคุย ถูกสอนตั้งแต่ 6-7 ขวบว่า เป็นลูกชายคนโตต้องดูแล ทุกคนในบ้าน วันหนึ่งที่ป๊าไม่อยู่ เนอะหนุ่มก็คือต้นไม้ใหญ่ที่จะต้องแผ่กิ่งก้านแล้วก็ปกคลุมดูแลทุกชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยให้ได้ วันที่ต้องทำกิจกรรมกิจการอะไร ป๊าก็จะหนีบจะหิ้วพี่ไปด้วยพี่นั่งกินโต๊ะแชร์ตั้งแต่อายุประมาณสัก10 ขวบ ได้ฟังผู้ใหญ่พูดคุยถูกไหมแล้วก็ถูกสอนให้ ป๊าเอามือแตะมือพี่แล้วบอกว่าไม่มีสิทธิ์พูด เป็นเด็กฟังอย่างเดียวเพราะว่าเด็ก10 ขวบพูดจาอะไรขึ้นมามันดูไม่น่ารัก แม้เขาจะพูดเหน็บป๊าหรือว่าเราแต่เราต้องคุมอารมณ์ให้อยู่ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดความแตกต่างในวันที่ครอบครัวล้มละลายก็คือพี่สังเกตก็คือวิธีคิดของพี่กับน้องอีก3 คนมันไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งวันที่ป๊าจากไปคือไม่ได้จากไปโดยมีเงินเลยอะ เนอะแต่สิ่งที่พี่มีแล้วก็ได้มาตลอดตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบ คำที่ป๊าพูดจนแบบโคตรเบื่อเลยอะแล้วพี่นึกไม่ออกว่ามันคือแปลว่าอะไรคือคำว่าอะไรรู้ไหม ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน คืออะไรวะคือเด็ก6 ขวบมันก็คือซื่อสัตย์มันคืออะไรวะอะไรเงี้ย แล้วแม้กระทั่งวันที่ครอบครัวล้มละลายเพราะว่าโดนเขาโกงอ่ะไหนป้าบอกซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่มองว่า เนี่ย สิ่งที่เขาสั่งสมอยู่ในตัวเราวิธีคิดพี่ได้วิธีคิดในการทำธุรกิจวิธีคิดในการที่ ทำอะไรแล้วนึกถึงคนอื่น เนอะรู้สึกว่า เขาเสียสละพร้อมที่จะเสียสละเพื่อทำอะไรให้ส่วนรวมได้บ้างตามกำลังที่เราพอมีเนี่ยอันนี้พี่ได้จากป๊าหมดเลย แล้วพี่มีความรู้สึกว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นคนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เงินมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องทิ้งไว้ให้ครอบครัว แต่ถ้าเรามีเวลาดูแลฟูมฟักเขามากพอเนี่ยไอ้ความแข็งแกร่งในตัวเขาที่ถูกสั่งสมมาเนี่ย พี่ก็ไม่ได้เงินจากพ่อเลยนะ ไม่ได้มรดกอะไรสักบาทเลยแถมมีหนี้ต้อง18 ล้าน แต่เราได้สิ่งนี้มา แล้วพี่รู้เลยว่า ในวันที่แก้หนี้ตั้งแต่2540จนถึงวันที่เขาจากไปอะ เวลามีปัญหาอะไรเข้ามากระทบที่บ้านเนี่ยพี่รู้เลยว่ามันมีความต่างกันมากระหว่างพี่ แม่พี่และน้องๆเพราะว่าเราเนี่ยถูกฝึกมาเหมือนคนนี้เลย คนที่เป็นผู้นำครอบครัวเลยว่า ไม่ ท้อไม่ได้ เนอะแสดงความรู้สึกเจ็บปวดออกมาไม่ได้เพราะว่าคนข้างหลังจะสั่นคลอนกันหมดเลย นึกภาพหนอมพี่ยังจำวันนั้นได้แม่งเป็นวันคริสต์มาส เรา พ่อป้าพี่อยู่ต่างจังหวัดแล้วพี่ก็โทรศัพท์ไปบอกว่าเราเคลียร์หนี้หมดแล้ว ป้าลงมาได้แล้วแกก็บอก ขอบคุณเราเนอะขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก และแกก็พูดว่าป้า คำเจอตุ่มอะไรไม่รู้ตรงหลังหูอะไรเงี้ยพาลงมาตรวจที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลจำได้ว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะก็พาแกไปตรวจพอตรวจปุ๊บเจอจริงๆ คือ แม่งเอ้ยนึกออกไหมคือแม่งเอ้ยคือแบบ เขาป่วยหนักๆโค้งสุดท้ายเนี่ยป่วยชนิดที่เคลื่อนตัวไม่ได้ละเนอะเคลื่อนตัวไม่ได้แล้วแล้วก็ พาเขากลับบ้านเนอะเพราะว่าเขาเป็นคนกระซิบบอกพี่เลยว่าเขา อยากกลับไปตายที่บ้าน มันคือการรู้ตัวแล้วอะรู้ตัวของเขาแล้วอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า มันคือเวลาที่นับถอยหลังซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่และวันไหนใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนที่พาเขากลับไปอยู่ที่บ้านเนาะอาการที่เขาเจ็บหนักมากๆแล้วเนี่ยคือเขาปวดไปทั้งตัวแต่เขาก็บอกเราไม่ได้ว่าปวดตรงไหนแล้วเราจะรักษายังไงอะไรเงี้ย คุยกับหมอครั้งสุดท้ายก่อนที่ย้ายออกจากโรงพยาบาลจุฬาคุณหมอก็บอกว่า มันก็เต็มที่ที่สุดประมาณนึงแล้วเนี่ยก็อยู่ที่คนไข้อยู่ที่ญาติคนไข้แล้วว่าจะยังไงอะไรเงี้ย เราก็เลยพากลับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับพ่อเพราะตอนนั้นก็พาพ่อมาอยู่กับที่บ้านแม่เนาะแล้วเราก็แวะไปหาบ่อยๆ ทุกครั้งที่ไปเขาก็อาการดูแย่แล้วก็ทรุดมากนะครับเราก็จะพยายามคุยหาทางหาเรื่องคุย จำได้ว่าที่พี่พยายามบอกเขาตอนนั้นคือ เราเป็นยังไงบ้าง ป้าตอนนี้หนุ่มทำอันนี้นะหนุ่มทำอันนั้นนะ ถ้าอันนี้ทำได้ทำสำเร็จเพิ่มขึ้นมาอีกนะมันก็จะดูแลทุกคนได้นะตอนนี้น้องแต่ละคนทำอะไรอยู่นะ เขาก็น่าจะดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยเนาะพยายามเหมือนกับ พูดเพื่อให้เขาเบาความกังวลให้ได้มากที่สุด พี่เข้าใจเรื่องโลกใบนี้ว่าวันหนึ่งมันต้องเราต้องตายอ่ะ แล้ววันหนึ่งคนที่เรารักก็อาจจะต้องจากเราไปหรืออะไรต่างๆแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่ได้เสียใจที่เขาจากแต่ว่าเราตั้งคำถามกลับว่าวันที่เขาอยู่เราทำหน้าที่ของเราได้ประมาณไหน
เราเป็นลูกคนโตผมเป็นลูกคนโต สนิทไหม เรียกว่าสนิทแต่จะ conflict กันเพราะนิสัยคล้ายคลึงกัน เป็น role model ของเราจากเขา 80% เลยละกันพ่อเรียนศิลปะ เราก็รักในศิลปะ perfectionist ประมาณหนึ่ง perfectionist ในที่นี้คือทำอะไรเป็น step แต่ concentrate ทีละอย่างให้มันแม่นเพื่อไม่ให้หลุด เราก็เป็น มีความระเบียบ มีมารยาทแคร์ต่อสังคมมวลรวม ประมาณหนึ่งแต่ที่หนักๆชัดเจนที่สุดคือรักในศิลปะ พ่อจะสอนให้รักคนในครอบครัวให้มาก พี่น้องแต่ซึ่งพอในเจนนั้นน่ะเราไม่เข้าใจหรอก ยิ่งเป็นน้องชาย ทะเลาะกันบ่อยมาก ทะเลาะกันรุนแรงมากยิ่งโตยิ่งทะเลาะแต่พอใน part ที่เขาไม่อยู่แล้วอะ ทุกคนมันคือทีมอะ เหลือแม่อยู่คนเดียวอะ นั่นแหละ มันต้อง support ซึ่งกันและกันแล้ว พอไหนว่ามาในวัยเนี่ย มันไม่มีใครสำคัญกว่าคนในครอบครัวซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะมีเราแม่เล่าให้ฟังว่ากินเหล้า6 โมงเย็นยัน6 โมงเช้าแต่พอมีเราเขาหยุดหมด แต่มันเป็นภาวะของนอนไม่พอหรืออาจจะสั่งสมมา เป็นความดันเส้นเลือดฝอยในสมองแตก และล้ม พ่อพี่เป็นข้าราชการบำนาญ แต่มันไม่ cover เพราะยาบางตัวเนี่ยมันเบิกไม่ได้ เอาจริงกลับมาเราก็แค่มาเจอเขา แต่ถามว่าดูแลอะไรไหม ส่วนใหญ่ตอนที่เราไม่อยู่นั่นแหละ แม่ก็คงดูแลเหนื่อย ต้องพลิกตัวเช็ดตัวป้อนอาหารเปลี่ยนแพมเพิร์ส phase นั้นอะผมรู้แล้วว่า มันอีกไม่นานหรอก พ่อผมอยู่ ICU ประมาณเกือบเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยประมาณเนี้ย ช่วงนั้นเป็น summer ปิดเทอมผมกลับมาอยู่ สัก10 วันอะไรเงี้ยมัน ก็เข้าไปโรงพยาบาลเข้าออกนู่นนี่นั่นเพราะแม่ผมขับรถเป็นขับรถพาไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมพ่อ ไปหาพ่อให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ทิ้งให้เขาอยู่โรงพยาบาลนะ หมอก็บอกว่า ผมก็ถามผมไม่เห็นผมว่าทำไมขาพ่อมีแต่รอยช้ำนู่นนี่นั่น คือแขนอ่ะมันไม่มีกล้ามเนื้อที่จะให้แทงเข็มแล้วไง หน้าแข้งบ้างจุดนี้มั่งอะไรเงี้ย จุดต่างๆที่มันพอจะมีเส้นนะครับเส้นให้ขึ้นแล้วฉีดยาอะไรเข้าไป วันนั้นผมต้องกลับ ไปมอละผมก็ไปลา บอกพ่อนู่นนี่นั่นนะ ผมถึงหมอชิดอะ แม่โทรมา ว่า วันเดียวกันเลย พ่อไปแล้ว ที่หนักกว่าเราอ่ะคือคนที่อยู่ข้างๆเขา หมอคงถามแหละว่าไม่ไหวแล้วจะปล่อยพ่อไปไหม แม่แม่งคือคนที่เข้มแข็งที่สุด เทียบ ระยะเวลาการอยู่มาด้วยกัน แม่อยู่มานานกว่า ผมก็เลยย้อนกลับไปคำถามแรกว่า เราอยากไปโดยการที่เราบอกเองไม่ต้องให้ใครมาตัดสินใจมันลำบากนะกับการจัดไข่บางคนให้อยู่หรือไป สิ่งที่ feedback กลับมาหลังจากพ่อเสียเสร็จงานนู่นนี่นั่น แม่ผมทำชปคไว้คือข้าราชการเขาจะมีเงินฝากสำหรับฌาปนกิจศพ ก็จะ cover ส่วนนึงมันเหมือนเป็นกองทุนนาของข้าราชการ สองเงินที่ กลับมาก็คือออมทรัพย์ครู ที่แม่ฝากไว้ บอกนะตรงนี้คือไม่ได้มีมรดกสมบัติหรืออะไรเยอะแยะ สิ่งที่ผมส่งต่อลูกผมอ่ะ มันคือมารยาททางสังคม โน้ตฮาว passion ความรู้ นั่นแหละผมว่าเขาได้รับไป การให้เกียรติต่อสังคม เวลาเขาเจอผมมาสั่งสอนเขาตั้งแต่เล็กๆทำให้เขาดู มันจะมีคำว่า อันนี้ตัดออกได้นะ วัยทองตอน2 ขวบเด็กจับ พัฒนาการนู่นนี่นั่นร้องอยู่ในร้านอาหารอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ได้สั่งให้เขาอยู่ตรงนั้นนะให้หยุดตรงนั้นผมอุ้มเขาออกไป เพราะให้เกียรติสังคมตรงนั้นหรือลูกผมกินเลอะเทอะเนี่ย ผมจะเก็บด้วยทิชชู่เองที่หล่นตามพื้น เด็กเสิร์ฟหรือบริกรเข้ามาผมบอกไม่ต้องคุณไม่ได้ทำเลอะ คนของผมทำเลอะผมเก็บเองแล้วเขาก็จะเห็นสิ่งนั้นแหละฮะ
ในวันที่เราจากไปครับมันเป็นหน้าที่ของคนที่ยังอยู่ครับต้องจัดการเอกสารภาระการเงินต่างๆนะครับการเตรียมข้อมูลเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเตรียมได้ 100% ซึ่งหน้าที่ของคนข้างหลังครับอันดับแรกต้องจัดการคือเรื่องของเอกสารต่างๆทางราชการครับเอกสารสำคัญใบหนึ่งครับที่ไปสอบถามกับทางสำนักงานเขตบางกอกใหญ่มาครับก็คือเรื่องของใบมรณบัตรครับเรามีหน้าที่ต้องไปออกใบมรณบัตรเพื่อยืนยันการเสียชีวิตครับและใบมรณบัตรที่ว่าครับเราก็ต้องนำไปถอดชื่อครับออกจากทะเบียนบ้านด้วยนะครับเป็นผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่การแจ้งเสียชีวิตนะครับไปจนถึงขั้นตอนต่างๆซึ่งตรงนี้ก็จะดำเนินงานโดยทางเขตหรือว่าทางโรงพยาบาลที่เราเสียชีวิตลงนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนที่เหลืออยู่ครับที่ต้องจัดการให้ในมุมของเอกสารเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับแต่สิ่งที่มันซับซ้อนแล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือการจัดการเรื่องของการเงินครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระของทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินถ้าดีหน่อยครับสิ่งที่ เราทำไว้ได้ก็คือพินัยกรรม แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆทางกฎหมายที่มีความซับซ้อนอยู่แต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าเราจะทำพินัยกรรมหรือไม่ทำพินัยกรรมการจัดการสินทรัพย์และหนี้สินก็เป็นเรื่องจำเป็นครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าไม่อยากให้คนที่ยังอยู่นะครับหลังจากวันที่เราจากไปลำบากสิ่งเราควรเตรียมพร้อมคือเตรียมพร้อมข้อมูลเรื่องของสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินให้ครบถ้วนครับอาจจะลิสต์รายการสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีนะครับออกมาเป็นรายละเอียดต่างๆเลยครับว่ามีอะไรบ้างต้องไปใช้ต้องไปรับที่ไหนเพื่อให้คนที่ ยังอยู่ต่อเนี่ยสามารถจัดการได้โดยง่ายครับเช่นเดียวกันนะครับในมุมของหนี้สินแม้ว่าเราจะพอมีความรู้เบื้องต้นกันครับว่าผู้ที่ยังอยู่หรือผู้ที่รับมรดกครับรับภาระหนี้สินในเฉพาะส่วนที่ไม่เกินสินทรัพย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเขียนเจตจำนงหรือการแจ้งความประสงค์ต่างๆไว้รวมถึงการบอกว่ามีหนี้สินอะไรต้องชดใช้แบบไหนยังไงบ้างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำครับ สิ่งหนึ่งที่เราพูดกันวันนี้เนี่ยเราอาจจะพูดในมุมของการเงินแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นจริงในมุมของการจัดการมันคือการจัดการความสัมพันธ์ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนหรือเงินที่ได้รับจากสินทรัพย์ที่คุณมีแต่เขาคาดหวังว่าสิ่งที่หลงเหลือคือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถ้าเราจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หรือหนี้สิน มันก็เหมือนกับการจัดการความสัมพันธ์ ก่อนที่เราจะจากกันครับ
สวัสดีครับ ไอ้คำว่าเวลานี้แม่งประหลาดมากนะ แม่งเป็นสิ่งที่มาแล้วผ่านไปแล้วมันจะไม่กลับมา แต่สิ่งที่แปลกมากก็คือ สิ่งที่เราได้ทำร่วมกันหรือได้ใช้ร่วมกันในช่วงเวลา เนอะ มนุษย์เวลาที่เรา ตกระกำลำบาก เจ็บแล้วเหนื่อยท้ออะไรเงี้ย เราจะนึกถึงเรื่องบางเรื่อง เราจะย้อนกลับไปณจุดเวลาใช่ไหม เรากำลังเจออุปสรรคใหญ่โต เราจะย้อนกลับไปณจุดเวลาที่เราเคยผ่านเรื่องเรื่องหนึ่งมาได้ แล้วเราก็ใช้มันเป็นกำลังใจบอกตัวเองว่า เราเคยผ่านแบบนี้มาได้ วันหน้าเราก็ต้องวันนี้เราก็ต้องผ่านเรื่องนี้ได้ เรากำลังอยู่ในสภาวะที่โคตรเจ็บและทุกข์ไม่ว่าใครทำอะไรเราก็ตาม พอเรานึกย้อนกลับไปถึงเวลาที่มีความสุขกับครอบครัว แปลกเนาะ มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เราได้ว่าไม่ ไม่ใช่คนทุกคนบนโลกจะร้ายกับมึงหรอก มันยังเหลือคนที่รักมึง ถูกไหม บางครั้งเราไปในบางที่ บางเหตุการณ์แล้วเราไปอยู่ในตรงนั้นซึ่ง มันเป็นภาพซ้ำกับช่วงเวลาเดิมในอดีตแล้วมันมีใครบางคนขาดหายไป มันทำให้เรานึกถึงเขาไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่า สิ่งสำคัญของการมีชีวิตอยู่มันคือการใช้แต่ละช่วงเวลา เนาะให้มันเกิดคุณค่ามากที่สุด พี่อะดีไซน์ไว้แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะพี่มีความรู้สึกว่า พี่ก็จะพยายามดูแลตัวเองของเราไปอย่างนี้แหละแล้วก็วันหนึ่งพี่ไม่แน่ใจวันนั้นอาจจะ70กว่าหรือ80ไม่รู้แหละ เนอะ ชีวิตของพี่ในตอนเย็นวันหนึ่งอาจจะโทรศัพท์เนอะคุยกับลูกเนอะ FaceTime กับหลานๆเนอะเห็นลูกทั้งสองคนมีความสุขมีครอบครัวที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดีอะไรเงี้ย คู่ชีวิตใช่ไหมเขาก็อยู่มีความสุขดีอะไรเงี้ย แล้วเราก็ ขึ้นไปนอน เนอะแล้วก็จากไปอย่างสงบ
เยี่ยมค่ะ สมเป็น Money Coach นะครับ
เวลาที่เราจะดึงพลังสูงสุดของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องนึกถึงสิ่งที่มันจะลากพลัง ใช่ไหมพี่ก็จะนึกถึงสองสิ่งนั้นนะก็คือป๊า กับครอบครัว คือป๊าเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ดูแล้วไง แต่ว่าทุกโชว์ของพี่จะมีครอบครัวอยู่อะไรเงี้ยโดยเฉพาะลูก มันก็คือภาพต่อระหว่าง ป๊ากับพี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพี่กับออกัสจัสตินเนี่ย
สวัสดีครับ นะครับ
สิ่งที่พี่คิดเวลาอยู่หน้าม่านก็คือ
หน้าตาดีมีพ่อพ่อนะครับ
เราจะเป็นพ่อที่ลูกภูมิใจ ได้เหมือนกับที่พี่ภูมิใจป๊า